แจกเลยค่ะ ต้องรู้จักมีเมตตาแบ่งปันนะคะ พาลูกๆหลานๆค่ะ มาแจกอาหารกับคนไร้บ้านนะคะ นี่ค่ะ คนไร้บ้านเยอะเลย นี่ค่ะ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ วันนี้พาลูกๆหลานๆมาแจกอาหารให้กับคนไร้บ้านนะคะ ตอนนี้คนไร้บ้านก็มากันเยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต่อแถว รอรับอาหารแล้วนะคะ พวกเรามาแจกอาหารแก่คนไร้บ้านที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ โอ้ เนี่ยโตขึ้นน่ะต้อง จะได้มีความเมตตานะคะ ตอนนี้ลูกๆมีความสุขมากๆเลยนะคะ การแบ่งปันเนี่ยทำให้เรามีความสุขมากจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้คนมาเยอะเลยค่ะ ลูกหลานๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้มาทำบุญให้ทานในวันนี้ค่ะ โอ้จูมีเก่งมากเลย พี่อาจูเก่งมาก เก่งมากเลย ค่ะ มีความสุขกันทั่วหน้าค่ะ ขอน้ำอีกขวดนึงหน่อย สิคะ ลูกๆหลานๆทุกคนมีความสุขมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยมาเยอะเลยค่ะ มาตลอดเลย สุดยอดไปเลย เด็กๆมีความสุขมากเลยค่ะ ตอนนี้แจกขนมด้วยนะคะ ตอนนี้เราแจกขนมด้วยนะคะนี่ค่ะเต็มกล่องเลยพี่เยจูแจกคนละหนึ่งนะคะคนละหนึ่งนะจ๊ะลูกเดี๋ยวไม่พอค่ะ ทุกคนมีความสุขมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะมาแจกอาหารกับคนไร้บ้านก็มาได้นะคะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
ไปทีละอันสิคะ
ไร้บ้านจริงๆค่ะ เขานอนตามฟุตบาทเลยนะคะ
ถ้วยนมถ้วย
ขนมถ้วยโบราณทำสดๆใหม่ๆเลย
แค่นี้แล้วค่ะ
มาใครยังไม่ได้ขนมมารับได้นะคะ ตอนนี้เราจะทำหมี่คลุกกันนะคะโอ้ โหโจ๊ะหน้าเจี๊ยะแน่เลย นี่ไก่สับโอ้โหน่าทานมากเลยเดี๋ยวเราจะใส่เยอะๆเลย แล้วก็นี่ลูกชิ้น โอ้โห ลูกชิ้นอร่อยมากเลยนะคะ นี่ ถั่วงอกลวกเรียบร้อยแล้วนะ โอ้ยดูดิ ถั่วงอกปลอดสารพิษนะคะ ถั่วงอกแห้งค่ะ ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะถั่วงอกแล้วใส่ถั่วงอกลวกแล้วเราก็ใส่เส้นนะคะโอ้ให้เยอะเลย โอ้โห โอ้ โหให้แบบจุกๆไปเลย เราสั่งอาหารจากร้านโอ้คุณพระอาหารตามสั่งนะคะมีหลากหลายเมนูให้เลือกราคาไม่แพงอร่อยถูกหลักอนามัยค่ะ ขนมถ้วยโบราณอร่อยมากราคาก็ถูกมากๆด้วยค่ะ หวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะทำสดใหม่ทุกวันนะคะสะอาดถูกหลักอนามัยสั่งซื้อไปแจกทานได้ค่ะหรือจะสั่งซื้อไปขายก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ